สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่องยอดกระโบนะครับ ก็จะพามาวัดโลกยสุทธานะฮะ ซึ่งเป็นโบราณสถานที่เก่าแก่นะครับ แล้วก็มีสิ่งที่น่าชมเยอะแยะมากเลยครับ ผมว่าวัดนี้สวยงามมากๆเลยครับ
วัดโลกยสุทธานะคะ เป็นวัดที่ตั้งอยู่ในบริเวณเดียวกันกับ วัดวรเชษฐาราม หรือว่าชาวบ้านจะเรียกกันว่าวรเชษฐ์ใน เพราะว่ามีวัดวรเชษฐ์ตั้งอยู่2ที่นะคะ อยู่ทั้งด้านนอกเกาะเมือง แล้วก็ด้านในเกาะเมือง แล้วก็อยู่ใกล้ๆกันนั้นก็คือวัดวรโพหรือว่าวัดระฆังนั่นเองนะคะ วัดโลกยสุทธานี้นะคะ พบอยู่ในหลักฐานด้านเอกสารอยู่น้อยมากๆเลย แม้กระทั่งในแผนที่ของพระยาโบราณราชธานินทร์ผู้ซึ่งมาสำรวจกรุงศรีอยุธยาในสมัยรัชกาลที่ 5 เองเนี่ย ก็ไม่ได้บันทึกชื่อวัดโลกยสุทธาอยู่ในแผนที่ของท่านนะคะ แต่ว่าเราสามารถสันนิษฐานการสร้างได้จากรูปแบบสถาปัตยกรรมนะคะ ดูได้ตั้งแต่ผังเลยนะคะ การวางผังของวัดโลกยสุทธาเนี่ย เป็นการวางผังในแนวแกนเดียวกันระหว่างพระวิหาร พระปราง และก็พระอุโบสถ ซึ่งเป็นระเบียบแบบแผนที่พบโดยมากในสมัย Ayutthaya ตอนต้นค่ะ ซึ่งวัดนี้ยังมีระเบียงคด อยู่ล้อมรอบตัวพระปรางและพระอุโบสถด้วยนะคะ โดยมีพระวิหารเข้ามาเชื่อมต่อกับระเบียงคดค่ะ สำหรับรูปแบบของพระปรางวัดนี้นะคะ หลังจากที่เพื่อนๆมาเที่ยววัดนี้แล้ว อยากจะลองเชิญเพื่อนๆเนี่ยไปเที่ยววัดส้มหรือว่าวัดมหาธาตุวัดลังกาที่อยู่ภายในเกาะเมือง Ayutthaya เช่นเดียวกันนะคะ หากลองสังเกตดีๆแล้วเนี่ย พระปรางองค์นี้จะมีลักษณะบางประการที่คล้ายๆกับวัดที่กล่าวมาข้างต้นค่ะ จึงสันนิษฐานได้ว่าวัดเนี้ยน่าจะสร้างตั้งแต่สมัย Ayutthaya ตอนต้นเลยค่ะ ส่วนพระอุโบสถนะคะ ให้ลองสังเกตดูนะคะ ให้เพื่อนๆลองหาดูว่า จะมีร่องรอยของการปฏิสังขรณ์เนี่ยอยู่ 3 สมัยค่ะ โดยยุคแรกเนี่ยอุโบสถหลังนี้มีลักษณะเป็นผังสี่เหลี่ยม แล้วก็มีมุกยื่นออกด้านหน้าและด้านหลัง ส่วนในยุคสมัยที่2 มีการขยายพระอุโบสถให้กว้างขึ้น ขยายทั้งตัวพระอุโบสถแล้วก็มุกทั้งสองด้านนะคะ ส่วนในยุคสมัยที่3เนี่ยเป็นการรื้อโครงสร้างออกทั้งหมด แล้วก็ขยายผังออกมาในรูปลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่ว่าครั้งนี้ไม่มีมุกค่ะ และภายในระเบียงคดนี้นะคะ เรายังพบเจดีย์8เหลี่ยมตั้งอยู่ทั้ง4มุมของพระอุโบสถด้วยนะคะ ซึ่งสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำ คล้ายๆกับเจดีย์มุมที่ตั้งอยู่บนฐานประทักษิณของวัดราชบูรณะค่ะ และเมื่อเราเดินออกจากระเบียงคดทางด้านหลังนะคะ ก็จะพบกับวิหารพระพุทธไสยญาติ ซึ่งตั้งอยู่ทางด้านท้ายของวัดนั่นเองค่ะ ปัจจุบันตัววิหารเนี่ยได้พังทลายลงมาเหลือเพียงแค่ส่วนฐานแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังพบร่องรอยให้เห็นได้ว่าตัววิหารเนี่ยมีการสร้างซ้อนทับกันอย่างน้อย 3 ครั้ง ซึ่งเป็นการขยายขนาดของวิหารออกไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนองค์พระพุทธไสยญาตินั้นมีความสวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ เราจะเห็นได้ว่าองค์พระนอนนี้หันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันตก แล้วก็หันพระเศียรไปทางทิศเหนือนะคะ จากการขุดค้นทางโบราณคดีเนี่ยพบว่าในการก่อสร้างครั้งแรกองค์พระนอนเนี่ยเป็นแบบไม่ทรงเครื่องนะคะ แต่ว่าต่อมาภายหลังจากการที่มีการบูรณะครั้งหลังมา
อุ้ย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 
ก็พยายามทำให้พระนอนเนี่ยเป็นแบบพระทรงเครื่องโดยการปั้นปูนรูปมงกุฎครอบพระเศียรเอาไว้นะคะ โดยไม่ทำลวดลายปูนปั้นประดับแต่อย่างใด เดี๋ยวเราลองเดินย้อนกลับไปที่ด้านหน้าวัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับส่วนวิหารหลวงเองนะคะ พบว่า มีการสร้างซ้อนทับกันถึง2ครั้งนะคะ เราสังเกตจากซากโบราณสถาน โดยครั้งแรกเนี่ยวิหารหลวงมีลักษณะเป็นแบบผังสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีมุขโถงด้านหน้า ส่วนฐานอาคารก่อฐานบัวคว่ำรองรับผนังนะคะ มีเสาร่วมในเป็นรูปแบบแปดเหลี่ยม แต่ว่าภายหลังพบว่ามีการปรับระดับพื้นวิหารให้สูงขึ้น โดยการก่อฐานบัวคว่ำพอกทับกับของเดิมนะคะ และเสาร่วมในเองทั้งสองแถวเนี่ยถูกเปลี่ยนเป็นแบบเสากลมแบบก่ออิฐค่ะ ซึ่งการรื้อของทั้งเสาแล้วก็ฐานเนี่ยทำให้เราทราบว่าในครั้งที่2เนี่ยจะต้องรื้อโครงสร้างอาคารออกทั้งหลังนะคะ เมื่อเราเดินออกไปทางทิศใต้ของวิหารพระนอนใกล้ๆกับกำแพงแก้วนะคะ จะพบกับหอระฆังที่มีความสวยงามมากๆอยู่หลังหนึ่งค่ะ ตัวหอระฆังเนี่ยเป็นอาคารทรงบุษบกหรือมณฑปขนาดเล็กนะคะ มีส่วนฐานเป็นฐานสิงห์ซ้อนกันจำนวน3ชั้น ส่วนกลางคือเรือนธาตุเจาะช่องประตูทรงกลีบบัวทั้ง4ด้าน ส่วนยอดเป็นรูปเจดีย์สี่เหลี่ยม ย่อมุมไม้12 โดยลักษณะของฐานสิงห์ของหอระฆังนี้นะคะ จะมีลักษณะเช่นเดียวกันกับฐานสิงห์ของปรางลายที่ตั้งอยู่ด้านหน้าพระวิหารตรงนี้ค่ะ และรายละเอียดของแข้งสิงห์นี้เองนะคะ ยังไปเหมือนกับรูปแบบที่พบ ใน วัดชัยวัฒนารามค่ะ จึงสันนิษฐานได้ว่า น่าจะเป็นงานที่ก่อสร้างในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ สำหรับวันนี้ยอดกับโบก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้าเราจะไปวัดอะไรหรือไปโบราณสถานที่ไหน อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กับเราสองคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ